ดีค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำที่โพกผมนะคะ ก็เป็นวิธีที่ทำง่ายๆได้ที่บ้านเองนะคะ ค่ะ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีไฟแช็กนะคะ กาวแท่งค่ะ ในที่นี้นะคะ ถ้าเราไม่มีปืนกาวก็สามารถใช้กาวแท่งแล้วก็เอาไฟแช็กลนได้นะคะ แล้วก็มีที่คาดผมค่ะ กรรไกรนะคะสำหรับตัดดอกไม้ ในที่นี้เราตัดมาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ เป็นดอกที่ไปเลือกเองที่ร้านนะคะค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเอาไฟลนที่กาวนะคะ ก็ไปติดที่ดอกไม้ แล้วก็เอามาติดตรงนี้นะคะ ก็ทำติดกันไปเรื่อยๆนะคะ ในที่นี้เราจะสลับสีนะคะ เราก็จะทำให้มันติดๆกันนะคะ ไม่ให้เห็นเนื้อของที่โพกผมนะคะ ค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ ความดอกไม้จะเยอะหรือไม่เยอะก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวิธีที่ทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ใส่ได้กับหลายชุด แมทได้กับเสื้อผ้าหลายแบบด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใส่แล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปใส่กับชุด Maxi Dress นะคะ สามารถใส่ไปได้หลายงานค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกชุดเลยนะคะ